ร่วมยินดีกับมาร์กี้ค่ะ หลุดปากมีลูกคนที่สามค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของนักแสดงสาว สามีหนุ่มอย่างมาร์กี้และหนุ่มป๊อกค่ะ ล่าสุดนี้หลุดปากออกมาเกี่ยวกับเรื่องเป็นยังไง เรื่องนี้ที่เธอนั้นหลุดปากออกมามาติดตามกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนคลับของทั้งตัวเธอและสามีเนี่ยเนืองแน่นจริงๆแล้วค่ะ ด้วยความสามารถไม่ธรรมดาเลย และในช่วงนี้หรือปัจจุบันนี้ก็อาจจะเห็นหน้าเห็นตากันดีนะคะ เพราะว่าเธออาจจะยังไม่มีผลงานผ่านทางหน้าจอ แต่ว่าพันตัวเองไปเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำคู่กับสามี ต้องบอกว่าปังจริงๆแล้วค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะสำหรับสาวมาร์กี้เองหลุดปากแล้วเลยค่ะว่าเตรียมลุ้นลูกคนที่สามน้องสเปน โดยมีการเซอร์ไพรส์สามีพร้อมกับหน้าของลูกแฝดทั้งนี้มีการระบุข้อความไว้ว่าน้องสเปนจะมาไหม เรียกได้ว่าเธอคนนี้เซอร์ไพรส์จัดเต็มในทุกวันเกิดแบบสุดๆค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปที่เธอคนนั้นมีการถ่ายทอดออกมาในคลิปเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดเหมือนที่เราได้เล่าไปให้ฟังนั่นแหละค่ะ เห็นชัดว่าวันนี้เนี่ยหลายคนเองมีความสุขแล้วก็ยิ้มตามไปกับครอบครัวนี้ แน่นอนหนุ่มป๊อกก็ต้องดีใจมากๆ ไม่ใช่น้อยเลยแหละค่ะ แบบนี้เนี่ยยิ้มไม่หุบเลย แม่สำหรับข่าวดีในวันนี้เนี่ยเรื่องทางทีมงานเองก็ต้องขอนำมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของน้องสเปน คงต้องมาช่วยกันลุ้นอีกนิดละค่ะว่าข่าวดีจะมีหรือไม่ค่ะ